Checkpoint เช็คความอร่อยวันนี้ บุกร้านข้าวมันไก่เจ้าดัง ร้านไก่เจ้าสัว เนื้อไก่ชิ้นโตๆกับเมนูเด็ดข้าวมันไก่ burn ที่ใครๆได้ทานรับรองว่าติดอกติดใจ เสิร์ฟพร้อมน้ำจิ้มสูตรเด็ดจากทางร้านไปชิมกันเลยครับ
ข้าวมันไก่ต้มแล้วเนี่ยเราจะมีข้าวมันไก่ burn พอต้มเสร็จแล้วเนี่ยเราจะมา burn เบาๆ burn เพื่อเรียกความฉ่ำของหนัง แล้วก็เรียกความหอมของไก่ ความพิเศษของเราอ่ะคือจะเป็นข้าวเม็ดสวยเรียง แล้วก็จะไม่มีขิงไม่มีกระเทียมมากวน แต่มันจะมีความหอม ส่วนน้ำจิ้มเนี่ยของเราสูตรเด็ดๆอยู่แล้วก็คือสูตรน้ำจิ้มอึ่งไหหลำผสมนะคะ คุณยายที่เป็นเจ้าของสูตรน้ำจิ้ม ส่วนน้องชายที่ตะเวนทานข้าวมันไก่แล้วจนได้รู้มาว่าเทคนิคแบบไหนอะไรยังไง ก็เลยเอามาผสมระหว่างคนรุ่นเก่ากับคนรุ่นใหม่ แล้วก็มาเป็นแบรนด์ไก่เจ้าสัวเนี่ยครับ สวัสดีค่ะ พี่เจี๊ยบร้านไก่เจ้าสัวนะคะ สูตรของน้องชายเขาชอบทานข้าวมันไก่ตะเวนเหนือตะเวนใต้อีสานอะไรเงี้ย แล้วเขาก็รู้ว่าข้าวมันไก่ที่อร่อยที่สุดก็คือจะเป็นภาคกลางแล้วก็ภาคใต้ หลังจากนั้นน่ะเขาก็เลยกลับมาคุยกับคุณยาย คุณยายที่เป็นเจ้าของสูตรน้ำจิ้ม สูตรน้ำจิ้มของคุณยายอ่ะอร่อยมาก ส่วนน้องชายที่ตะเวนทานข้าวมันไก่แล้วจนได้รู้มาว่าเทคนิคแบบไหนอะไรยังไง ไก่แบบไหนที่เหมาะควร ก็เลยเอามาผสมระหว่างคนรุ่นเก่ากับคนรุ่นใหม่ แล้วก็มาเป็นแบรนด์ไก่เจ้าสัวเนี่ยครับ เทคนิคของไก่เนี่ยเราจะไม่ใช้ไก่ต้ม จะมีน่องมีสะโพกเน้นๆ แล้วก็ทำให้ลูกค้าทานแบบเต็มชิ้นนะคะร้านเราจะไม่มีครัวทำมาจากที่บ้าน คือเราก็จะต้มมาประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็มาที่หน้าร้านเราก็จะมาต้มน้ำซุปร้อนๆ เพื่อที่จะทำสดใหม่ให้กับลูกค้าได้ทานค่ะ ข้าวมันไก่ต้มแล้วเนี่ยเราจะมีข้าวมันไก่ burn พอต้มเสร็จแล้วเนี่ยเราจะ burn เบาๆค่ะ burn เพื่อเรียกความฉ่ำของหนัง แล้วก็เรียกความหอมของไก่ เมนูล่าสุดที่เราคิดขึ้นมาก็คือเมนูข้าวมันไก่ย่างจิ้มแจ่ว มันจะเป็นสูตรการใช้น้ำซอส แล้วก็น้ำจิ้มกับข้าวคั่วมาผสม มันมีความเผ็ดนิดๆ มีความหวานหน่อยๆ มีความเปรี้ยวรสชาติของสไตล์แจ่วอะค่ะ ความพิเศษของเราอ่ะคือจะเป็นข้าวเม็ดสวยเรียง จะเป็นข้าวหอมมะลิพัดพิเศษ มันจะมีสีขาวนวล แล้วก็จะไม่มีขิงไม่มีกระเทียมมากวน แต่มันจะมีความหอม ส่วนน้ำจิ้มเนี่ยของเราสูตรเด็ดๆอยู่แล้วก็คือสูตรน้ำจิ้มกึ่งไหหลำผสมนะคะ แล้วก็มีพริกขิงเสิร์ฟให้ลูกค้าด้วย ร้านไก่เจ้าสัวของเรานะคะ ตั้งอยู่ที่เทศบาลนิมิตใต้ซอยสอง ย่านประชานิเวศค่ะ เปิดให้บริการคือ เก้าโมงเช้า ปิดจนกว่าของจะหมด final ก็คือบ่ายสามค่ะ สั่งได้ที่ ไลน์ แมน ฟู้ดแพนด้า ที่หนึ่งคือโรบินฮูดค่ะ แล้วก็มาที่มาทานที่หน้าร้านได้ค่ะ